ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงานมาดูรูปแบบของการตัดผมในกึ่งของบ๊อบทรงผู้ใหญ่นะครับ ว่าเราตัดอย่างไรนะครับ การตัดแน่นอนนะครับ เรามีการแบ่งในลักษณะของกรอบลายแนว หรือลักษณะกรอบของทรง โดยการคัดหรือการแบ่งในโซนของซีกด้านหูนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมมีการดึงออกมาอยู่ในลักษณะของการต่ำกว่าหูนิดนึงนะครับนะเพราะต้องยอมรับความจริงนะคุณพี่นะครับเขาต้องการตัดบ๊อบในบ๊อบแบบผู้ใหญ่นะครับนะก็เป็นการที่เราเอาให้ห่างจากนะครับปลายหรือติ่งหูเนี่ยประมาณสัก1นิ้วนะครับ หลังจากที่เราคัดหรือการตัดในโซนของซีกแรกโดยการสตาร์ทหรือเป็น guideline เป็นเกณฑ์เสร็จแล้ว เราก็มาลักษณะของการแบ่งชั้นในโซนของซีกที่ 2 การแบ่งชั้นโซนที่ 2 แน่นอนนะครับ เราใช้ guideline ใช้เกณฑ์หรือใช้หลักในลักษณะของการตัดแบบชั้นแรก โดยการยกหรือ run ของชั้นออกมานิดนึง เพื่อต้องการให้เขายก step หรือวางลายวางแนวหรือ run ของชั้นออกมาให้เป็นกึ่งของลักษณะของความทุยบ้าง หรือไล่ลักษณะของทรงบ้างนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเช่นเดิมกันนะครับ 1 2 3 เราทำลักษณะอย่างเดียวกัน โดยใช้เกณฑ์ guideline หรือลักษณะโซนที่เราตัดแล้วนะครับ โดยการแบ่งลักษณะของกรอบลายแนวของทรงออกมานะครับ เช่นเดียวกันนะครับ การที่เราแบ่งหรือการที่เราคัดการที่เราตัด เราต้องการให้ปลายและลายของผมนะครับนะ บางทีต้องยอมนะครับ การที่เราตัดผมเสมอกันเนี่ยมันอาจจะลักษณะของปลายเนี่ยอาจจะชี้หรือกระดกขึ้นมาบ้าง แต่การที่เรา run ชั้นหรือไล่ขึ้นมานิดหน่อยเนี่ยมันอาจจะมีความ smooth หรือมีความกลมกลืนพอหลังจากที่เราได้โซนของซีกด้านข้าง หรือลักษณะของเสร็จแล้ว เรามาแบ่งในโซนของซีกด้านหน้า ดึงให้อยู่ในระดับของตาหรือคิ้วนะครับ อันนี้เป็นหลักนะครับ จากการแบ่งแน่นอนนะครับ เราจะเห็นนะครับ ขอบปลายชายแนวในลักษณะของโซนหรือทรงก็ออกมาได้ถึงความเด่นชัดนะครับ เป็นการตัดหรือการตัดไล่ในลักษณะของทรงในกึ่งของบ๊อบ หลังจากที่เราได้โซนของซีกด้านหน้าแล้วแน่นอนนะครับ guideline ก็นำพาหรือหลักการนี้เอามาจากในโซนของซีกด้านหน้าหรือช่วงจร อันนี้เป็นหลักการของการตัด ส่วนนะครับถ้าเราต้องการให้ทุยนะครับ ควรจะต้องยกหรือตั้งฉากขึ้นมานิดนึง เพื่อให้ขอบปลายแนวหรือฉากหรือองศาเขาเนี่ยมีความทุยหรือลักษณะของการตัดในกึ่งของแนวในการที่ช่างฉากนะครับ บางทีต้องยอมนะครับว่าแต่ละท่านเนี่ยความชอบมีความแตกต่างกัน แต่ส่วนใหญ่นะครับก็คือต้องการให้ศีรษะโครงสร้างลายแนวหรือลักษณะ body หรือหัวเนี่ยทุย อันนี้เป็นหัวใจหลักในการทำงาน การที่เราจะตัดเขาทุยได้แน่นอนนะครับกรอบฐานแรก ควรจะต้องเกาะหรือให้แนบนะครับ ฐานที่ 2 ก็คือมีการลก step หรือลกชั้นออกมานะครับฐานที่ 3 ก็แล้วแต่ต่ำสูงนะครับ อันนี้ก็ควรมีการคุยกันแต่ในเคสนี้คุณพี่นี้เขาต้องการให้บ๊อบแต่เป็นบ๊อบกึ่งบ๊อบไล่หรือเป็นบ๊อบมีความทุยบ้างพอนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ต้องถึงขนาดโหนกหรือทุยออกมามากชั้น ส่วนการแบ่งแน่นอนนะครับ เราแบ่งทีละชั้นหรือลักษณะของประมาณนั้น1เซนนะ1เซน2เซน3เซนขยับไปเรื่อยๆ จนถึง half หรือครึ่งของศีรษะนะครับ อันนี้เป็นหลักการ อันนี้เป็นการทำงาน อันนี้เป็นแนวทางของ KTO Academy ครับวันนี้ผมอสมจิตนะครับ <coughs> ดิสพักดีนะครับหรือ KTO Academy นะครับเราเอาแนวของ fashion นะครับสวยหรูเก๋เท่นะครับในสไตล์ KTO Academy มาเล่ากล่าวมาแบ่งปันหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องนะครับตลอดจนสายวิชาชีพไปร่วมๆกันนะครับ หัวข้อนะครับวันนี้ก็คือการที่เรามา random คือเราจะตัดผมบ๊อบอย่างไรนะครับ ให้มีเนื้อผม หรือให้มีผมหนาขึ้นอย่างเคสเนี้ยนะครับ คุณพี่เขาอันนี้ขออภัยนะครับนะเขามีลักษณะกึ่งของผมบางนะครับนะการที่จะตัดนะครับให้นางแบบหรือให้คุณพี่เขาเนี่ยมีผมหนาแน่นอนนะครับ เราควรจะต้อง run ชั้น หรือยกไล่ลักษณะของเส้นผม เพื่อให้ทรงและรูปกรอบของทรงเขาออกมาได้มีความสวยงาม หรือมีความเนื้อผมที่ผ่องขึ้นมานะครับ จากการตัดนะครับที่เราเริ่มนะครับจะเห็นนะครับแต่ละ point แต่ละจุดนะครับ แต่ละชั้นที่เราวางไว้นะครับ เราวางเป็น step หรือ run เป็นชั้นออกมานะครับ การที่เรายกหรือการที่เราไล่แน่นอนนะครับ เราต้องการให้ปลายผมเนี่ยมีการดันหรือมีการดุ้งขึ้นมา เพื่อให้เนื้อผมเขาเนี่ยมีลักษณะกึ่งของผมหนานะครับ อย่างที่เรามีการ content หรือเราบอกแล้วครับว่าเราจะตัดอย่างไรนะครับ ผมบ๊อบให้สวยด้วยนะครับ แล้วก็ให้ดูลักษณะผมหนา และสุดท้ายก็คือให้จัดเซตหรือดูแลทรงเองได้ จากการที่นางแบบเขาบอกไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามา trim มาเล็มมาเก็บในโซนของปีกของซีกด้านซ้ายนะครับ จากการนำพาในโซนของซีกด้านขวาที่เราตัดจร ตัดท้ายทอยช่วงท้ายทอยจากการที่ยกนะครับ เป็นกึ่งของพีระมิดหรือวางฉากในโซนของซีกด้านขวาเสร็จแล้วเราก็นำพา มาอยู่ในโซนของซีกด้านซ้าย โดยการใช้กไลนะครับ การกดการเกณฑ์ทำลักษณะอย่างเดียวกัน ส่วนสูงต่ำหนาบางก็ขึ้นอยู่กับตอนที่เรายกตอนแรกนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลัก ส่วนการตัดแน่นอนนะครับอย่างที่บอกว่าผมคุณพี่เขาเป็นผมที่บางหรือน้อย การตัดก็ต้องเขาเรียกว่าต้องใจเย็นๆนะครับ ต้องค่อยๆนะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆ ใช้ปลายกรรไกรตกแต่งหรือให้เขามีเนื้อผมเพียงพอที่เขาต้องการ บางทีในเคสที่ผมเขามีผมบางเนี่ยเขารักษาแล้วก็หวงนะครับคำว่ารักษาหวงก็คือเขาจะรักษาในลักษณะต้องการให้มีเนื้อผมที่เยอะแล้วรักษาถึงความยาวนะครับ แต่เคสนี้เราบอกเขาว่าถ้ายาวมากพี่มันจะพุเบาแล้วฟูไปเลย ในกรณีนี้พี่ควรจะต้องตัดให้อยู่ในกรอบนะครับ อันนี้เขาโอเคนะครับพอโอเคแล้วให้เราดีไซน์หรือออกแบบเราก็สามารถที่จะดีไซน์หรือออกแบบออกมาได้ตามจุดประสงค์นะครับนะฮะเสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับ เรามาใช้ guideline โซนของซีกที่เราตัดไว้แล้วนะครับ เป็นการชั่งนะครับ หรือการไล่ออกมาหรือการ run ชั้นออกมาสองข้างนะครับทำลักษณะอย่างเดียวกันนะครับ ความหมายก็คือนะครับอาจจะยกสูงต่ำขนาดไหนก็ต้องใช้ดุลพินิจนึงใช้หลักการนิดนึง แต่ถ้าเราเป็นน้องใหม่เราตัดพร้อมกันทีเดียวกันนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา อันนี้จะแม่นนะครับ แต่คนที่มีประสบการณ์หรือหลักการแล้วนะครับ ก็ควรตัดนะครับทีละข้างได้ อันนี้เป็นจุดหลักนะครับนะ เสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับ เรามีการแบ่งนะครับ แบ่งในที่นี้ความหมายของผมก็คือแบ่งทีละชั้น โดยการนำพาหรือการเอาหลักการหรือการเอาเกณฑ์ในส่วนของที่เราตัดแล้ว อันนี้เป็นหัวใจหลักเป็นการทำงาน หรือเป็นการที่เราเอาหลักการ หรือการที่เราเอารูปแบบในลักษณะกึ่งของที่เราทำงานแล้วเนี่ยนะครับ มาเป็นตัวช่างหรือมาวางกรอบลักษณะของทรงอันนี้เป็นหัวใจหลัก เช่นเดียวกันนะครับ จอนที่เราตัดไว้หรือลักษณะของปลายหูนะครับเราให้ห่างมาประมาณ ทิ้งมาประมาณตั้ง1นิ้วนะครับ เราทำลักษณะอย่างเดียวกัน เสร็จแล้วเรามายกในโซนของด้านข้าง หรือเป็นลักษณะของรันชั้นขึ้นมา เพื่อให้ทรงนะครับ หรือลายของแนวเนี่ยมีเนื้อผมหรือดันกันขึ้นมา อย่าลืมนะครับเขาคล้ายๆทรงฟาร่านะคำว่าทรงฟาร่าเนี่ยถ้าเราตัดเสมอกันแล้วเราดัดเนี่ย น้ำหนักของเขาเนี่ยจะถ่วงนะครับพวงออกมาไม่สวย การตัดที่สวยจริงๆก็ต้องหลั่นหรือดันชั้นออกมา พอดัดออกมาเสร็จแล้วนะครับ มันจะไล่กันเป็นชั้นในกึ่งของพวงองุ่น อันนี้ถึงจะสวยงามครับ เช่นเดียวกันตัดบ๊อบในลักษณะของเปลวของผมผู้ใหญ่ อันนี้เป็นหลักการนะครับ การที่เรายกหรือการที่เราไล่หรือการที่เรารันชั้นเนี่ย เราต้องการให้ลักษณะลายหรือแนวของทรงเขาเนี่ยออกมามีเนื้อผม หรือลักษณะของความไล่ของทรงออกมาให้มันมี body หรือแนวของผมเนี่ยมีการพองหรือไล่ของทรงออกมาได้ให้มากที่สุดนะครับ แต่โจทย์หลักหรือหัวใจหลักก็คือลักษณะของ crown area ในรูปมงกุฎรูป heart นะครับหรือลักษณะของหัวใจในโซนของซีกด้านหลังที่ผมตั้งฉากไว้ในกึ่งของพีระมิดผมตั้งฉากกับผมต้องการให้ run หรือไล่ลักษณะโซนของซีกด้านบน อย่างที่เกริ่นว่าคล้ายๆฟาร่านะการที่เรา run ชั้นก็คือเวลาเขาเนี่ยเขาสามารถที่จะเซตหรือจัดทรงหรือจับทรงได้นะครับ มันจะดูผมไม่บางนะครับนะแต่ถ้าผมมีการถ่วงออกมาอยู่เสมอกันนะครับแล้วก็ตัดตรงๆ หรือเป็นกึ่งของ straight เป็นเส้นตรง จะดูเนื้อผมบางนะครับ อันนี้เป็นหลักการนะครับ เป็นการทำงานที่ผมอสมจิตนะครับ หรือดิษภักดี <coughs> เอาแนวทางดีกว่านะครับ มาแบ่งปันหรือมาแชร์ตลอดจนหลาย ๆ ขั้นที่รับชมก็ลองเอาหลักการไปใช้ดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บทรงหวีโซนของซีกด้านหน้านะครับ ให้อยู่กึ่งกลางของศีรษะโดยลักษณะของ crown area ในลักษณะของ heart รูปมงกุฎหัวใจ ดึงโซนของซีกด้านหลังหรือกึ่งมงกุฎเนี่ยมาเชื่อมต่อนะครับ ส่วนการตัดแน่นอนแล้วครับ เราควรจะต้องโค้งมนให้เข้ากับ body ให้เข้าโครงสร้างให้เข้ากับสรีระให้เข้ากรอบปลายชายแนวเขาอันนี้เป็นหัวใจหลักในการทำงาน ครับเพื่อนน้องนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่1นะครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูการเซตหรือจัดทรงดูว่าทรงที่เราตัดวันนี้นะครับเป็นบ๊อบไล่หรือบ๊อบกึ่งของฟาร่าเนี่ยเราทำลักษณะอย่างไร แล้วอย่าลืมนะครับ ผมมีทั้ง 3 ช่องทาง ช่องทางแรก TikTok นะครับช่องทางที่ 2 Facebook Live ช่องทางที่ 3 YouTube TikTok แน่นอนนะครับ เพียงท่าน add นะครับ A กลมๆครับ SOMJIT นะท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับ แต่ละวันเราเอางานเอาข่าวสาร เอารูปแบบของการคัดการตัด อาจจะเป็นผมหญิงผมชาย ท่านก็สามารถศึกษาและเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ ส่วนทาง YouTube แน่นอนนะครับออสมีการแผนไปทางช่องอาจารย์ใหญ่ เพชรมหาชนนะครับ อาจจะเป็นงานตัดผมหญิง ตัดผมชาย เกล้าผม แต่งหน้า งานแข่ง งานโชว์ หรืองานเรียนรู้ในและต่างประเทศ ผมมีการแพนไปทางช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชนนะครับ 3 ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องตลอดจนช่างเสริมสวยทุกท่าน ท่านก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ ทางช่อง TikTok ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผม KTO by Academy ครับหลังจากที่เรามีการคัดหรือการตัดนะครับทรงบ๊อบผู้ใหญ่นะครับ เรามาดูเทคนิคของการเซตหรือการจัดทรงว่าเราทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมมีการ dry นะครับ หรือเป็นการเป่าให้แห้งนะครับ การไดร์การเป่าให้แห้งแน่นอนนะครับ เราจะทำหลอด ทำ cooling ทำลอนนะครับทำลายทำแนวเพื่อให้ทรงบ๊อบเขาออกมาได้ดูเด่น หรือลักษณะกึ่งของความสวยงาม ครับวันนี้ผมออสนะครับ สมจิตดิษภักดีหรือ KTO by Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานเอารูปแบบของการตัดบ๊อบในกึ่งของทรงผู้ใหญ่นะครับ มาเล่าสู่นะครับ มาแบ่งปันหรือมาแชร์ ให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดจนสายวิชาชีพเสริมสวยนะครับ เราจะได้ไปคู่ๆกันนะครับ จาก point แรกนะครับ ผมมีการเป่าหรือมีการ dry นะครับ หรือมีการจัดเซตนะครับ งานที่ทำแน่นอนนะครับนะผมมีการคัดหรือการตัดในกึ่งของบ๊อบในการ run ชั้น หรือการไล่ step หรือลักษณะของวางกรอบลายชายแนวของทรงออกมาให้เป็นมิติ หรือเป็นลักษณะของแนวของกึ่งของการที่เราเน้นลักษณะกรอบลายแนวของทรงออกมา ให้ทุกอนุมูลนะครับมีความกลมกลืนหรือเป็น step section นะครับเป็น by step นะครับอันนี้เป็นหัวใจหลัก จากการที่เราคัดตัดเสร็จแล้วเราก็มา blow มาไดร์มาเป่านะครับ ให้แห้งนิดนึงนะครับ จากการแห้งนิดนึงถ้าผมนะครับของนางแบบเขาต้องการจะไปงาน เราอาจจะใส่ตัว setting หรืออาจจะใส่เป็นมูสเพื่อล็อกลักษณะทรงหรือรูปแบบเขาออกมาให้ดูเด่น หรือลักษณะของความสวยงามนะครับ แต่เคสนี้เขาบอกเขาขอนะครับให้ทำออกมาดูธรรมดานะครับ หรือเป็นแบบ soft ๆนะครับ อันนี้เป็นการเป็นงานเป็นการที่ผมออสสมจิตดิษภักดีเอาแนวของการตัดผม หรือการเรียนรู้หรือลักษณะกึ่งของแนวของผมผู้ใหญ่นะครับ มาแบ่งปันหรือมาแชร์นะครับ ในหัวข้อนะครับที่เรามาบอกกล่าวกันนะครับ ครับวันนี้นะครับจากการที่ทำงานแน่นอนนะครับพอยจุดแรกที่เรามีการม้วนนะครับนะจะเห็นนะครับผมม้วนในโซนของซีกด้านบนก่อนนะครับ หรือลักษณะของการไล่มาจงโซนของซีกด้านหลังนะครับ ถ้าเราต้องการให้สวอนแน่นอนนะครับ เราม้วนเสยขึ้นมาก่อน ส่วนด้านหลังนะครับ เราม้วนยกขึ้นนะครับ หรือม้วนปัดขึ้น ทรงและรูปแบบเขาจะออกมาได้สวอนนะครับ ส่วนการม้วนลงเนี่ยเราสามารถสวอนได้ไหมได้ครับนะ เพียงแค่ม้วนลงให้มดนะครับ ให้มดหรือให้ลักษณะของสัดส่วนในการทำงานทุกรูปแบบเนี่ยเราก็ใช้หวีนะครับ ตักนะครับและหรือหวีหางหรือหวีลักษณะเอาหวี เกลี่ยนะครับ ให้ทรงและด้านบนด้านหลังนะครับ มีความเขาเรียกว่าสวอนหรือปัดขึ้นมาได้ ครับเป็นการทำงานนะครับที่ผมออสสมจิต ดิษภักดีนะครับหรือ KTO by Academy นะครับเอาแนวทางนะครับ เอารูปแบบของการทำงานในกึ่งของ passion นะครับ สวยหรูเก๋เท่นะครับในสาย KTO by Academy มาแบ่งปันหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้อง ตลอดจนสายวิชาชีพเราไปร่วมๆกันนะครับ จากการม้วนในโซนของซีกด้านหน้านะครับ ตลอดจนขยับมาในโซนของซีกด้านหลังนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเก็บในลักษณะโซนของซีกด้านข้าง ในลักษณะของลักษณะด้านขวามือนะครับ เราแบ่งผมก่อนนะครับ เราม้วนในโซนของซีกด้านล่างนะครับ แล้วก็ค่อยรันชั้นทีละ step จนถึงลักษณะกึ่งกลาง หรือการลักษณะของการม้วนในโซนของซีกด้านบนที่กึ่งของเสยนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลัก การทำงานในกึ่งลักษณะของ curling หรือลอนเนี่ยไม่ยากนะครับ เพียงเราเข้าใจหลักว่า1นะครับผมควรจะต้องให้แห้งพอ 2นะครับผมสั้นยาวอยู่ขนาดไหน4นะครับไซส์ลักษณะของตัว curling หรือลอนหรือหลอดเนี่ยต้องให้นะครับเข้ากันกับลักษณะของความยาวของเส้นผม ส่วนถ้าผมยาวเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นไซส์ที่ใหญ่นิดนึงนะครับ ผมกลางก็คือเป็น small ผมเล็กก็คือเป็น medium เลยนะครับ เป็นจิ๋วไปเลยนะครับ อันนี้เขามี 3 ขนาดนะครับ เพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ ก็ลองศึกษาลองเรียนดูลองเรียนรู้ดูนะครับ หลาย ๆ ท่านที่ดูนะครับ อาจยังไม่เข้าใจ ท่านก็โทรหาผมได้นะครับ ผมยินดีที่จะสอนวิธีการม้วนในลักษณะของการทำลอนทำหลอด หรือม้วนในกึ่งของผมผู้ใหญ่นะครับ ครับเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมออสสมจิตดิษภักดี หรือ KTO by Academy เรามี3ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกนะครับ เรามีทางช่อง TikTok นะครับ เพียงท่าน add ไปนะครับ A กลมๆครับ SOMJIT นะครับทางช่อง TikTok ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับ ที่ผมมีการ plan มีการเอาหลักการมีเอาการทำงาน ทุกรูปแบบมาเผยแพร่มาแชร์ในลักษณะทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ แล้วตลอดจนนะครับทางช่อง YouTube ทางช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชนนะครับ เพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษา และก็เรียนรู้ได้ฟรีนะครับทั้ง 3 ช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live นะครับ สุดท้ายนะครับเรามาใช้ในกึ่งของ finger หรือใช้นิ้วมือนะครับ แล้วก็ใช้โครมหวีแปรงใหญ่นิดนึง จะเห็นนะครับทรงบ๊อบในกึ่งของผู้ใหญ่ก็ออกมาได้เด่น หรือออกมาได้สวยงามมากนะครับ อันนี้เป็นสไตล์หรือเป็นการดีไซน์ที่ KTO by Academy นะครับ เอาการทำงานในแบบของบ๊อบทรงผู้ใหญ่นะครับ หลายๆท่านที่รับชม ท่านก็สามารถที่จะนะครับพัฒนา หรือศึกษาในหลักการของการทำงานเราได้นะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงาน KTO by Academy ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมตลอดจน FC ทุกท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ กดติดตาม กดการแจ้งเตือน โอกาสหน้าผมและทีมงานนะครับ มีข่าวสาร มีงาน มีการเป็นในรูปแบบต่างๆ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็เรียนรู้ไปคู่ๆกับเรานะครับ ส่วนหลายท่านเข้ามาแล้วมีการคอมเมนต์แบบน่ารัก อันนี้เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผมและทีมงานนะครับ มีพลังใจในการสอนต่อไป ว้าว สุดท้ายนะครับจะเห็นนะครับทรงนะครับของนางแบบเขาออกมาได้สวยเก๋มากเลยนะครับ